สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียง
สวัสดีครับกลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศช่วงบ่ายนะครับวันอังคารที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2565 นะครับกับผมนายพิระเดช ซุยกระเดืองจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตัวบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นนะครับก็ที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับก็เริ่มมีกำลังอ่อนลงนะครับซึ่งลักษณะเช่นนี้นะครับก็สิเฮ็ดให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามีอุณหภูมิขยับสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ ถ้ามาเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมนะครับภาพถ่ายดาวเทียม บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาก็เมฆก็เริ่มคลายตัวแล้วนะครับหลังจากที่ตอนเช้านี่มีเมฆค่อนข้างจะหลายนะครับซึ่งคาดว่าช่วงบ่ายไปนี่ก็ท้องฟ้าก็เปิดแล้วนะครับ คาดหมายอุณหภูมิคาดหมายลักษณะอากาศมื้อนี้นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับก็มีอากาศเย็นนะครับแล้วก็จะมีหมอกบางในตอนเช้านะครับอุณหภูมิก็สูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้นะครับก็อยู่ที่ 29-30 องศาเซลเซียสนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้อเช้านะครับก็อยู่ที่ 16 ถึง 20 องศาเซลเซียสนะครับก็อยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นนะครับ ส่วนจังหวัดที่คาดว่าจะมีอุณหภูมิก็ยังต่ำกว่าหมู่อยู่นะครับก็จะเป็นทางตอนบนๆของภาคนะครับบ่ว่าจะเป็นทางเลยนะครับ นครพนมแล้วก็บึงกาฬนะครับคาดว่าจะอยู่ที่ 16 หรือ 17 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนการสะสมของฝุ่นละออง PM 2.5 นะครับ หลังจากมื้อ อื่นนะครับมื้ออื่นวันที่5เป็นต้นไปนะครับการสะสมของ PM 2.5 ค่อนข้างจะมีสะสมได้หลายนะครับเนื่องจากว่าลมที่พัดเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนบนของเฮานะครับค่อนข้างจะอ่อนลงนะครับมีกำลังอ่อนลงก็เลยเห็นให้มีการสะสมของฝุ่นละอองได้หลายนะครับแต่ก็ บ่ได้มีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ ส่วน ช่วงนี้นะครับก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับให้ดูแลรักษาสุขภาพนะครับเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับเนื่องจากว่าอุณหภูมิก็จะขยับสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นได้ในตอนเช้านะครับกลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ไหมนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไว